สวัสดีครับท่านผู้ชมผู้ฟังที่รักทุกท่านครับ วันนี้นะครับหมอแอมนะครับก็มาขออนุญาตนะครับพบปะนะครับพูดคุยกับมิตรรักแฟนคลับทุกท่านนะครับปีนี้นะครับเป็นปีที่หนักนะครับสำหรับหลายๆคนนะครับไม่ใช่แค่ประเทศเรานะครับแต่สำหรับประชาชนเกือบทั่วโลกนะครับที่ได้รับผลกระทบเนี่ยจากเชื้อไวรัสก็ดีนะครับหรือเรื่องของปัญหาเศรษฐกิจก็ดีแต่ก็ขอเป็นกำลังใจให้ทุกท่านนะครับที่ต่อสู้กันมาจนสิ้นปีแล้วนะครับปีใหม่ปีหน้านะครับปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับเรานะครับยังต้องต่อสู้กับเจ้าเชื้อไวรัสนะครับต่อไปอีกแน่นอนนะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยก็ขอนะครับมาช่วยนะครับเป็นอีกหนึ่งช่องทางนะครับในการที่จะนะครับเล่าให้ทุกๆท่านฟังว่าเราควรจะต้องยกการ์ดให้สูงนะครับไม่ว่าจะเป็นการกินร้อนนะครับช้อนกลางนะครับล้างมือนะครับการใส่แมสนะครับเพื่อป้องกันตัวเรานะครับป้องกันผู้อื่นนะครับป้องกันไม่ให้เชื้อไวรัสเนี่ยระบาดนะครับแล้วก็เรื่อง social distancing นะครับการเว้นระยะห่างนะครับเพื่อให้เชื้อเนี่ยกระจายยากที่สุดนะครับนั่นคือแนวทางครับในการป้องกันไม่ให้เชื้อไวรัสเหล่านี้ที่เรามองไม่เห็นนะครับเข้าสู่ร่างกายเรานะครับแล้วเพิ่มเติมครับการใส่เกราะป้องกันตัวเราเพื่อป้องกันให้เจ้าเชื้อโรคนี้เข้ามาสู่ตัวเรายากขึ้นนะครับหรือถ้าไม่เข้ามาเลยได้เนี่ยจะดีมากนะครับก็คือการดูแลสุขภาพนะครับปีนี้ครับเป็นปีที่ประชาชนส่วนใหญ่ในโลกใบนี้ให้ความสำคัญกับสุขภาพมากขึ้นนะครับโดยเฉพาะเรื่องการเพิ่มภูมิต้านทานตัวเรานะครับเพราะมีความเชื่อครับว่าถ้าตัวเราเนี่ยมีภูมิต้านทานที่สูงเนี่ยเวลาเจ้าเชื้อไวรัสเข้ามาเนี่ยก็จะมีเกราะป้องกันที่มากกว่าที่เราไม่ทำอะไรเลยนะครับขอฝากไว้นะครับสักห้าข้อครับที่เป็นเกราะป้องกันสุขภาพนะครับสำหรับพวกเรานะครับอันที่หนึ่งครับอย่าอดนอนนะครับพยายามนอนให้ได้คุณภาพนะครับนอนประมาณสี่ทุ่มนะครับให้ได้สัก แปดถึงเก้า ชั่วโมงอย่างน้อยต่อวันนะครับข้อที่สองครับต้องอย่าเครียดนะครับพยายามครับในสภาพเศรษฐกิจเอ่ยในเรื่องของเชื้อไวรัสเอ่ยที่จะเป็นผลกระทบต่อสภาพจิตใจทุกๆคนแม้กระทั่งตัวหมอเองเนี่ยนะครับก็ต้องพยายามครับระงับนะครับควบคุมอารมณ์เรานะครับไม่ให้เตลิดเปิดเปิงหรือว่ามีความฟุ้งซ่านมีความเครียดนะครับ เพิ่มเติมนะฮะนั่งสมาธิทุกวันนะครับจะเป็นวิธีสาสมาธิก็ได้ก็คือนั่งเช้าห้านาทีนั่งกลางวันห้านาทีนั่งก่อนนอนห้านาทีนะครับก็จะช่วยทำให้เราเนี่ยต่อสู้กับความเครียดได้มากขึ้นนะครับข้อที่สามครับพยายามรับประทานอาหารที่มีประโยชน์นะครับหลีกเลี่ยงภาวะโรคอ้วนนะครับทานให้มีประโยชน์นะครับผักครึ่งหนึ่งนะครับโปรตีน ยี่สิบ ห้าเปอร์เซ็นต์ แป้ง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เน้นที่อาหารคุณภาพนะครับ ข้อที่สี่ครับคือการออกกำลังกายนะครับ พยายามครับ แต่ถ้าในยุคสมัยที่ออกไปข้างนอกแล้วเนี่ยอาจจะมีความเสี่ยงที่จะติดนะครับ เราอาจจะปรับตัวเรานะครับ ออกกำลังกายที่บ้านก็ได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นการเต้นแอโรบิกนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการซื้ออุปกรณ์มาไว้ที่บ้านเราให้ได้สักครึ่งชั่วโมงครับต่อวัน สัก ห้า วันต่อสัปดาห์นะครับ และข้อสุดท้ายครับ เรื่องอากาศนี่ก็สำคัญนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการเอาอากาศที่ไม่บริสุทธิ์เข้าไป ไม่ว่าจะเป็นเจ้าฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า นะครับ ควันบุหรี่นะครับ หรือ มลพิษต่างๆนะครับ การใส่แมสหรือการใส่หน้ากากนี่นะครับ ช่วยได้เยอะทีเดียวนะครับ นี่คือของฝากนะครับ ทั้ง ห้า ข้อนะครับ ที่จะเป็นเกราะป้องกันเสริมสุขภาพเราให้แข็งแรงนะครับ สุดท้ายนี้ครับ ในโอกาสปีใหม่นะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ หมอแอมนะครับ ขออาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัย และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในสากลโลกนะครับ จงดลบันดาลให้มิตรรักแฟนคลับทุกท่านนะครับ จงประสบแต่ความสุขนะครับ ความเจริญ ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บนะครับ สุขภาพกายก็ดี สุขภาพใจก็ดีนะครับ ต่อสู้ฟันฝ่าอุปสรรคในปีหน้าไปด้วยกันนะครับ ขอให้คิดสิ่งใดสมปรารถนาทุกประการนะครับ สวัสดีปีใหม่นะครับ สวัสดีครับ